มันจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ผมเล่นด้วยประจำนะ
โหเกมตึงจัด แม่งโคตรแรงเลย มึงไม่เล่นเหรอ
โทรศัพท์กูเล่นไม่ได้เลยเพื่อน
ทำไมอ่ะ ใช้เครื่องมาเหรอ
เขาชวนผมเล่นเกม ผมก็เลยอยากเล่นด้วย
โอเค
ตอนนั้นมือถือผมเล่นไม่ได้ ผมก็รู้สึก fail มากที่โทรศัพท์ตัวเองเล่นไม่ได้อยู่คนเดียว
ไม่กินซะ
คือผมได้ลองขอพ่อประมาณหลายรอบครับ แต่พ่อก็
เออ เมื่อไหร่ป๊าจะซื้อโทรศัพท์ให้เพ้ง
พ่อก็ให้สัญญาว่าพ่อจะซื้อให้ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีสักรอบเลย
ป๊า เพ้งเข้าใจว่าบ้านเราไม่ค่อยมีเงินอะเรื่องโทรศัพท์ที่เพ้งขออะเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังก็ได้จริงดิป๊าป๊าซื้อให้เพ้งเหรอ
เก็บไว้ใช้จะได้มีเล่นกับเพื่อนๆ
โอ้โหอย่างนี้เพ้งก็เล่นเกมกับเพื่อนได้แล้วดิ
ผมดีใจมากได้เล่น RoV กับเพื่อนสักทีอะไรเงี้ย เป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันของผมเลย
อยู่แต่ในป้อมดีออกมาดิออกมาดิ
ทำไมเล่นแต่เกมอะไร้สาระเวลาเรียนไม่รู้จักเรียนอ่าน
คือตอนนั้นผมติดเกมจริง แต่ว่า
เล่นเกมโวยวาย
เหมือนผมหารายการแข่งเนี่ยแหละ
เสียงดังน่ารำคาญ
ผมก็ได้มีทีม แล้วผมก็ได้ซ้อมทีม
เราใช้ไม่รู้จักไปทำ
ผมบอกอากงไป แต่ว่าอากงก็ไม่เข้าใจว่า
รู้จักช่วยทำ
ผมเล่นอยู่มันเกมมันยังไม่จบ เดี๋ยวผมรอจบก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปช่วยอะไรอย่างงี้ บางทีแกก็ใช้ แต่ว่าผมไปไม่ได้ตอนนั้นก็เลยถูกแกว่าบ่อย บ่อยแกก็ไม่ค่อยยอมรับหรอก
เฮ้ยเพื่อนกูพักแล้วเพื่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเล่นกันใหม่ดีกว่า
ผมเห็นคุณย่าก็คืออาม่า
โอเคโอเคโอเค
เขาจะรับทำแบบพวกแพ็คเสื้อ แล้วก็มีงานเย็บผ้า มีงานถักเปียเชือก
อาม่าก็อายุเยอะแล้วนะ ทำไมอาม่าต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วย แถมเงินก็ไม่ค่อยได้เยอะ
เพ้งยังเรียนอยู่ ภาระบ้านเราก็เยอะ อะไรที่ช่วยได้อะม่าก็อยากจะช่วยป๊าช่วยกงเขา เอาน่าเพ้งตั้งใจเรียนทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเถอะ
ด้วยความที่ผมเห็นอาม่าลำบากทำงานตั้งแต่เช้ายันหัวค่ำ ผมก็เลยตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าผมอยากดูแลครอบครัวให้สบายครับ
อาม่า เพ้งจะไปแข่งนะ
เอาแชมป์กลับมาให้ได้นะ
คุณย่าอวยพรแบบขอให้ได้แชมป์เพราะว่าการแข่งครั้งนั้นมันสำคัญกับผมมาก ซึ่งผมอยากหาแชมป์มาให้อากง อยากหาแชมป์มาให้อาม่าดูว่า ให้พวกแกยอมรับในตัวผม
เพ้งได้แค่ที่สองอาม่า
ไม่เป็นไรไว้สู้ใหม่
แต่รอบหน้าเพ้งจะเอาแชมป์มาให้อาม่ากับอากงให้ได้เลย อาม่ารอดูเลย
อืมตกลงมา
ไป อื
<laughs>
ม
สู้ๆนะลูก
แข่งไปแล้วได้ที่สอง ผมก็เลยกลับมาบอกอาม่าว่าเออเพ้งได้ที่สอง แต่อากงก็เหมือนท่าทีจะเหมือนเดิมครับ ผมเอาแชมป์กลับมาให้แกไม่ได้ ผมก็ได้ซ้อมทีมกับสโมสร แล้วเหมือนเขาเห็นแววผม เขาก็ได้ทักมาหา manager เขาเรียกผมไป test ซึ่งตอนนั้นมีคุณพ่อผมพาไป test ด้วย
ฮัลโหลครับ
เออที่น้องมา test อะทีมพวกพี่เขาชอบกันมากเลยนะ
จริงเหรอครับ
น้องสนใจมาร่วมทีมกับพวกพี่ไหม
เออสนใจครับผม สนใจครับ
ก็เลยได้เข้ามาร่วมทีมในลีกนี้ครั้งแรก
โอเคครับผม เดี๋ยวเพนต้องไปแล้วนะม่า ต้องไปซ้อมทีมเก็บตัวน่ะ
แล้วจะกลับเมื่อไหร่
เพนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเพนมีเวลาเพนจะพยายามกลับมาหาม่านะ
สู้ๆเอาแชมป์กลับมาให้ได้ โชคดีโชคดี
<coughs> เดินทางปลอดภัยนะ อยู่คนเดียวอะ ดูแลตัวเองดีๆ มีเงินก็เก็บเงิน อย่าไปเป็นภาระใคร
เพ้งอะอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนะ เพ้งอะติดสโมสรทีมนึง ผมสัญญากับอากงกับอาม่าแล้วว่า เพ้งจะส่งตังค์ให้ทุกเดือน
โอ้ย โอ้ยไม่ตายอีก
เป็นไงสบายดีไหม
ก็สบายดีอะก็เรื่อยๆอะ เดือนนี้พี่โอนเงินให้อาม่าแล้วนะ ไว้ให้อาม่าซื้อของอร่อยกินอะ
โอ้ยโอนมาก็เก็บไว้อย่าใช้มั่วเงินทองหายาก แล้วการแข่งขันน่ะเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็ต้องซ้อมก่อนนะอาม่า แล้วเดี๋ยวใกล้แข่งเดี๋ยวเพ้งโทรหานะ จะได้ไปขอกำลังใจ แล้วเดี๋ยวมารอดูเพลงในแข่งเลยนะ
เพ้งทำได้เพ้งเก่งอยู่แล้ว
ผมจะโทรหาอาม่าเป็นบางวัน แต่ว่าอาม่าแกก็จะโทรมาทุกเช้า
โชคดีโชคดี
แกก็จะบอกรักทุกวัน และช่วงแข่งแกก็จะโทรมาให้กำลังใจผมเสมอทุกรอบที่ผมแข่ง
ฮัลโหลอาม่าเออช่วงนี้เพลงก็ต้องประหยัดหน่อยอาม่า เพลงอาจจะส่งเงินให้อาม่าไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรแค่โทรมาก็พอแล้ว
ถามว่าผมมีเงินเก็บไหม ผมไม่ค่อยมีเลยตอนนั้น
โชคดีนะ
แล้ว ตอนนั้นอาการของปู่ก็
ฮัลโหลครับพี่ จริงเหรอพี่ สนใจครับผม ผมพร้อมมากพี่ ผมพร้อมมาก ขอบคุณครับ มาแล้วพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลอาม่า เพลงได้ทีมใหม่แล้วนะ
เก่งมาก มารู้ว่าเพ้งทำได้อยู่แล้ว
เพลงฝากบอกอากงหน่อยได้ไหม
อากงไม่สบาย
เพลงกลับไปหาอากงดีไหมอาม่า
ไม่ต้องหรอกทำหน้าที่ของเพ้งไป
โอเคอาม่า เดี๋ยวเพลงจะเอาแชมป์มาให้อากงกับอาม่าให้ได้นะ
รอที่หนึ่งอยู่นะ เพลงทำได้อยู่แล้ว
โอเคอากง มาพอได้แล้ว อาม่าไปพักเถอะ เองก็คิดถึงอากงเหมือนกัน คิดถึงมาก นี่เอาแชมป์กลับมาให้อากงไม่ได้ ตอนนี้แกยังอยู่
หลังจากที่คุณปู่เสียไปคุณย่าก็ไม่คิดจะเลิกทำงานเลย ผมก็ร้องไห้ทุกวันเหมือนกัน ซึ่งทำให้ฟอร์มของผมมันแกว่งเกินที่จะอยู่ตรงนั้นแล้ว และสุดท้ายทีมสองก็ไม่ได้ต่อสัญญากับผม ตอนที่ทีมสองไม่ได้ต่อสัญญาผม ผมก็เลยต้องกลับมาใช้ชีวิตที่บ้าน แล้วก็หาทีมซ้อมกับเพื่อนเหมือนเดิม กลับมาแบบใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ผมอยากทำเป็นบ้างอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ทำนานแล้วความรู้สึก
ผู้ชายจะมาแข่งเป็นคู่แข่งของเพ้งเหรอ
จะมาแทนทิ้งได้ไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ
<chuckles> สะบัดแรงๆมันจะได้เรียบ ใช่
ฝุ่นกระจายได้มาก
<laughs> อย่าได้เชียร์ถูกเนาะ
ใช่ใช่จะได้ที่ถูกไม่ใช่ไปเชียร์ฝั่งตรงข้ามนะ
<laughs>
อ่านี่เล่นอย่างนี้ต้อง
ผมรู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็มีเวลาให้กับอาม่ามากขึ้น
เบิร์ด
หลังจากที่ผมได้ใช้เวลากับที่บ้าน ก็ได้มีทางทีม Full Sense ติดต่อผมมา
อืม ฮัลโหลครับ เพ้งซื้อทีวีใหม่ให้อาม่าไว้ให้อาม่าดูเพ้งตอนแข่ง
เออดี จอใหญ่เครื่องใหญ่เห็นชัดดี
สวยไหม
สวยสวยสวย อย่างนี้อาม่าชอบ
จอใหญ่จะเห็นเพ้งชัดๆไง
เออ ใช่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 
เดี๋ยวเพ้งต้องไปแล้วมา เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
เพลง เอาแชมป์กลับมาให้ได้นะ
โอเคมาก ผมพร้อมให้คว้าแชมป์แล้วครับ
เครดิตดีจะจัดแล้วกระโดดเข้าไปกลางวงตลอดก็เสียเล็กกดแขนครับพยายามจะเอาตัวรอดครับจากฝั่งลงมาแล้วที่ลง damage และเอ็กซ์ตายครับแต่ว่าป้อมกำลังจะโดนเข้าฟูเซนซึ่งที่เข้าไปปาดจบสิ่งก่อสร้างได้แล้วเหลือแค่จบสิ่งก่อสร้างเหลือแค่จบสิ่งก่อสร้างและแน่นอนครับแชมเปี้ยนใหม่ของครับอาวีปอลีคือทีมฟูเซนในที่สุดพวกเขาก็ทำได้โอ้นี่
เหมือนตอนที่ผมได้แชมป์ครั้งแรก แกก็บอกว่าแกได้ดูกับญาติทุกคนอยู่ที่บ้าน ทุกคนก็ให้กำลังใจกับผมร่วมกัน ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขามีการให้กำลังใจผมมากขนาดนี้ อาร์ วี เหมือนเขาให้ทุกอย่างกับผมเลย ทั้งชีวิตใหม่ด้วย ทำให้ครอบครัวผมมีความสุข ตอนนี้ก็หันกลับมาเชียร์ผมทุกวันที่ผมแข่ง ผมเห็นครอบครัวผมมีความสุข แค่นี้ขอบคุณ อาร์ วี มากๆนะครับ
อ้าว แชมป์กลับมาแล้ว อากงที่ดูอยู่ข้างบน คงภูมิใจมากแน่ๆ